นั่นนั่นคุยคุยกันภาษาพม่าด้วยนะครับ พี่ๆนะ คุยกันเป็นภาษาพม่าด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทหารพม่าหรือเปล่า มันลาดตระเวนอะ ฟ้าก็ร้องด้วย ผมว่าท่านฤาษีต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ เฮ้ยมันกำลังเดินมา พี่พี่เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งเดินมานะ
လူဟဲလိုနဲ့တန်နီဝီအီ
อ๋อตอนนี้ไม่เป็นเลยให้โหล
อืมဘာဒဘူးနာနေတညာကော
โอ้พี่พี่ไม่น่าเชื่อ
ไปนะညာရတင်လီ
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีรู้ว่าผมเดินทางมา แล้วมันมีทหารพม่าตรงเมื่อกี้สี่คนนะครับท่านฤาษีบอกว่ามันเห็นผมมาแล้ว มันกำลังจะคุยกับเพื่อนเพื่อที่ให้เนียนที่สุดว่าไม่มีคนมามันรู้ว่าผมกำลังเดินมานะแสดงว่ามันน่าจะเห็นผม มันจะเดิน
ဒီလေး ဒီမှာကျင်နေ
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีพรางตัวผมนะ ไม่ให้พวกมันเห็น ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนครับ ก็ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ยได้บุกไปหาบ้านตาลุงนะครับในยามค่ำคืนนะและผมไปเจออาจารย์ที่เขาเล่นวิชาคมเก่งมาก แล้วก็ไปเจอไอ้กระหังนะที่ผมเนี่ยเคยไว้ใจนะครับพี่ สุดท้ายเนี่ยมันก็ โกหกปิ้นป้อน หลอกพวกเรามาโดยตลอดนะครับ สุดท้ายมันก็จับตัวน้องพิมพ์ไปแล้วผมก็ ไปช่วยน้องพิมพ์กลับมาสำเร็จนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ย จะลืมไม่ได้เลยก็คือท่านฤาษีนะฮะ นานมากแล้วนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้เดินทางมาหาท่านฤาษีเลย วันนี้เนี่ย ต่อให้มันจะเป็นวันที่ฝนตกขนาดไหนผมก็ต้องเดินทางมาหาท่านฤาษีให้ได้นะพี่นะ วันนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปหาท่านฤาษีแล้วก็ไปเยี่ยมท่านฤาษีบ้างนะครับ ว่าท่านฤาษีนี่เป็นไงบ้างแข็งแรงไหมต้องการอะไรหรือเปล่านะพี่ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตเดินทางไปหาท่านฤาษีโดยที่เดินทางครั้งนี้มีแค่ผมคนเดียวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับพี่ๆนะไปกันครับก็พี่ๆนะครับวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนฟ้าเนี่ยจะร้องดังด้วยนะครับ ฝนตกเป็นพักๆนะ ก็ไม่ได้เอาอะไรมาฝากท่านฤาษีเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนมันตกเนี่ย ผมแวะที่ไหนไม่ได้จริงๆเลยพี่ แล้วก็กว่าจะมาถึงนี่มันลำบากมากดูทางดิ ตอนนี้มันเริ่มเขาเรียกว่าอะไร ฝนมันตกหญ้ามันก็เริ่มขึ้น ทางที่จะไปหาท่านฤาษีเนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะฮะ เพราะท่านฤาษีท่านก็อยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึกนิดหนึ่งพี่นะก็ยังไงก็ พี่ๆทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพี่ๆคิดดูนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพน้ำนะผมดูเมื่อกี้นะครับว่าสภาพน้ำนี่คือแบบ มันมันขุ่นมากนะครับ ไม่สามารถดื่มได้แล้วอ่ะ จากเมื่อก่อนเนี่ยคือ น้ำเนี่ยใสมากนะฮะ ดูดิ อันนี้เป็นแค่บ่ายนิดๆเองนะ ตอนบ่ายนิดๆนะ เหมือนเมื่อกี้ผมจะได้ยินเสียงคนคุยกันด้วย จริงๆนะพี่นะ ผมได้ยินเสียงคนคุยกันด้วยนะ ไม่รู้ว่าใครคุยกันอะ เสียงใครอะ เสียงใครคุยกัน โหพี่พี่ดูน้ำดิ โอ้ยพี่ดู เนี่ยน้ำมันขุ่นมากเลยนะฮะ อืม หุยฟ้าร้องหนักเลยพี่ เดี๋ยวผมขอให้ถ่ายเป็นทีละช็อตดีกว่านะ เพราะว่าโทรศัพท์พวกเราเนี่ย มันมีทองแดงมีอะไรเนี่ย ไม่อยากให้ฟ้าร้องนะ มันอันตรายด้วยพี่ๆ เดี๋ยวผมให้ถ่ายให้ดูอีกทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ตอนนี้เนี่ย เหมือนว่าฟ้าเนี่ยจะร้องดังมาก นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนเนี่ยกำลังแอบมองผมนะ ไม่สามารถทำให้ผมไปต่อได้เลยว่ะพี่ เหมือนมันมีคนแอบมองผมอยู่นะครับ เหมือนว่าสะกดรอยตามผมยังไงก็ไม่รู้อะผมเรียกตะโกนแหกปากเท่าไหร่เมื่อกี้ก็ไม่ออกมานะ ผมบอกว่ามึงแน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ มึงอย่ามาทำเสียงอะไรแบบนี้ สถานที่ตรงเนี้ย ผมเคยช่วยทั้ง โจรป่านะครับ มันนอนสลบอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ผมก็เคยเห็น บุคคลปริศนานะ คือน่ากลัวมากเลยนะครับ ตอนนั้นอะบริเวณนี้นะครับ พี่ๆนะ ฟ้าร้องแบบนี้ผมอาจจะถ่ายคลิปได้ไม่นานนะ อีกอย่างก็ ผมว่าผมก็จะต้องรีบกลับด้วยกลัวว่าฝนตกหนักมันจะมืด ค่ำนะครับ นี่เห็นไหมพี่ๆ เห็นไหม ฟ้าร้องดังมั้ยเฮ้ย เนี่ยมันมีคนเหมือน เดินตามผมมา ผมมาจริงๆนะ ฟ้าร้องดังมาก นี่ น้ำจากที่เคยสวย ตอนนี้มัน ขุ่นหมดไปเรียบร้อยแล้วนะ เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากเลยนะ นี่แค่ตอนบ่ายนะ ช่วงนี้เหมือนจะเข้าหน้าฝนแล้วด้วยนะพี่ๆ ยังไงก็ พี เอฟ ซี ก็ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้ผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับข่าว โควิดจะกลับมาด้วยนะ อันนี้ผมได้ข่าวนะ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเท็จนะฮะ ดูแล สุขภาพกันด้วยนะพี่ๆนะ ผมเป็นห่วง พี เอฟ ซี ผมทุกท่านเลยนะฮะ อุ้ย นี่ต้องข้ามไม้ไปเลย เอ๊ะ ใครพูดอะไรวะ ผมไม่ได้กลัวหรอกนะพี่นะ ผมมาหาอาจารย์ผมทั้งที มันต้องมีอุปสรรคบ้างแหละ แต่ไม่ได้กลัว บอกตรงๆเลยนะฮะ ดูน้ำดิ จืดจืดจืด นี่ คือ น้ำแบบเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะพี่ๆนะ เราอย่า เขาเรียกว่าอะไรดื่ม หรือว่า ถ้ามันจำเป็นต่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามันจำเป็นที่เราจะต้องดื่มจริงๆเนี่ย คือเราควรจะ ต้มดีกว่า ก่อนที่เราจะต้มเนี่ยคือเรากรองหน่อยดีกว่า เอาหินหลายๆลูกเนี่ย ปาดปาดขวด พลาสติกนะฮะ ใส่หินลงไปสักประมาณ เจ็ดแปด ก้อน แล้วก็เทน้ำผ่านนะ ให้กรองหน่อยก็ดีนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะลองไปสัมผัสน้ำกันนะ ตกใจหมดเลย ก็นึกว่างูนะ คือถามว่ามันเย็นสดชื่นไหม คือน้ำในป่าเนี่ยมันไหลหลักเนี่ยคือมันเย็นและสดชื่น แล้ววันนี้เนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆนะ ที่ผมต้องใส่กางเกงขาสั้นมา คือในป่าเนี่ย ถ้าผมใส่กางเกงขายาวเนี่ยมันจะไม่ถนัดนะบางทีอ่ะ มันอาจจะเกี่ยวกับการเดิน การขึ้นต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบาก วันนี้ผมก็เลยใส่กางเกงขาสั้นมาดีกว่าพี่ และอีกอย่างผมเนี่ย ไม่ได้มาหาท่านฤาษีเนี่ยนานมากแล้วนะ ที่ผมยังไม่เดินไปหาท่านฤาษีก็เพราะหนึ่ง ตอนนี้เนี่ย เหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับ จดจดจ้องจ้องอยู่ที่ผม ผมก็เลยต้องนิ่งไว้ก่อน แล้วก็หาดูมันรอบๆเลยนะฮะ จริงๆนะพี่ๆนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมเดินต่อเลยดีกว่า แต่ประเด็นเนี่ยคือ ผมได้ยินเสียงคนคุยกันตลอดเลยนะฮะ ท่านฤาษีเนี่ยจะสงบสุขหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ เพราะว่า ทางเนี้ยมีคนเดินมาบ่อย เดี๋ยวนี้นะเริ่มใช้ทางนี้แล้วนะครับ เพราะว่าอีกทางหนึ่งเนี่ย ผมค่อนข้างที่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ สงครามนะ เขาก็เลยข้ามไม่ได้ เขาอาจจะต้องใช้ทางนี้เป็นหลัก อยู่ที่ว่าจะเจอท่านฤาษีไม่เจอท่านฤาษีนะ ท่านฤาษีจะปรากฏ กายให้เห็นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเป็นน้องแฟรงค์เนี่ย ถ้าผมมาเนี่ย ท่านฤาษีท่านรู้เนี่ย ท่านจะมาให้ผมเห็น หรือท่านจะอยู่บนหน้าผาของท่านตลอดเลยนะ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะลง วันอาทิตย์เย็นนะฮะวันอาทิตย์ตอนเย็นนะก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ ผมมาตอน ช่วงบ่ายๆนะ ฟ้าร้องถี่ๆเลยอ่ะ บรรยากาศสวยนะพี่นะ แต่ไม่รู้ว่าฝนมันจะหวนกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย พี่ๆที่ท่านฤาษีอยู่ เหมือนจะมีคนพูดคุยกันว่ะ เดี๋ยวผมขอเดินย่องหน่อยแล้วกัน เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนคุยกันด้วย นั่น ฟ้าร้องตลอดเลยอ่ะ พี่ๆตอนนี้ผมไม่เจอท่านฤาษีนะแต่ผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะ เนี่ยท่านฤาษีจะนั่งอยู่บนหน้าผาแห่งนั้นนะครับ นะ นั่น มันมีคนคุยกันอะ นั่น มันมีคนคุยกันเลย ใครวะ ผมไม่สามารถเดินไปได้นะ ผมไม่เจอท่านฤาษีนะตอนนี้ แต่ผมได้ยินเสียง นอกเหนือจากท่านฤาษีเนี่ยเสียงมันแปลกๆมาก เหมือนเสียงคน กำลังคุยกันอะไรกันสักอย่างอะ ผมยังไม่ขอเดินเข้าไปดูนะ ผมรู้สึกมันจะอันตรายด้วยอะ หรือว่าจะเป็น ไอ้พวกพม่ามา จัดการท่านฤาษีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยว คือสถานการณ์แบบเนี้ย เราต้องเอาให้ชัดเจนที่สุดนะพี่นะ เดินเข้าไปซีซัวไม่ได้เลยนะครับ เกิดถ้ามันเจอเราขึ้นมา ผมตัวคนเดียวไม่สามารถหนีไวขนาดนี้นะ แล้วทางที่ผมมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแฉะ ค่อนข้างที่จะหนีไม่ค่อยได้ ดีนะที่ผมใส่กางเกงขาสั้นมา ถ้าผมใส่กางเกงขายาวมันนี่คือวิ่งไม่ได้เลยดีกว่า มันไม่ทะมะทะแมงเลยนะ แล้วก็เสียงฟ้าร้องดังมาก เหมือนฝนจะตก อันนี้แค่ยามบ่ายนิดๆนะ นั่น เฮ้ย เฮ้ย มีคนหัวเราะพี่ๆลองฟัง นั่น ได้ยินไหมพี่ เหมือนพวกมันกำลังนั่งกินข้าวแล้วก็คุยอะไรกันอยู่ หรือว่าท่านฤาษีกำลังตกอยู่ในอันตรายวะ พี่ๆลองฟัง ไม่แน่นะครับท่านฤาษีท่านอาจจะตกอยู่ในอันตรายนะ เพราะว่าตอนนี้ทางนี้เขาใช้เป็นเส้นทางเส้นทางหลักนะ ไม่แน่พวกมันอาจจะเจอท่านฤาษีนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็พวกมันจับตัวนะ ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขออภัยด้วยนะพี่นะ อาจจะพูดมากมันตื่นเต้นจริงนะ ใครที่ไม่เป็นผมนะตอนนี้ไม่เข้าใจความรู้สึกหรอก ว่ามันตื่นเต้นนะ มันอยู่นั่นนั่นนั่น นั่น เสียงโคตรดังเลยอะ นั่นนั่นคุยคุยกันภาษาพม่าด้วยนะครับ พี่ๆนะ คุยกันเป็นภาษาพม่าด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทหารพม่าหรือเปล่า มันลาดตระเวนอะ ฟ้าก็ร้องด้วย ผมว่าท่านฤาษีต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆเฮ้ยมันกำลังเดินมา พี่พี่เมื่อกี้ผมเจอคนหนึ่งเดินมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่แอบก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแอบก่อนนะพี่นะผมรู้สึกมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย สถานการณ์มันเริ่มปลอดภัยแล้วนะครับ เมื่อเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันมีใครเหมือนทหารคนหนึ่งกำลังจะเดินลงมาตรงนี้แล้วผมเนี่ยได้วิ่งแอบแล้วผมไม่กล้าถ่ายเลยนะบางคนถามว่าเอาน้อง frank ไม่ถ่ายให้ดูถ่ายไม่ได้นะพี่นะผมก็ต้องเอาชีวิตผมด้วยนะฮะ เนี่ยถ้าผมไม่เจอว่าพวกมันเงียบหรือว่าผมไม่เดินซุ่มไปดูเมื่อกี้ พวกมันไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาท่านฤาษีดิ ท่านฤาษีปลอดภัยหรือเปล่า ลองเดินแบบเงียบๆเลยอะ เมื่อกี้ผมเจอล่าเรามีอยู่คนหนึ่งนะ ที่มันจะเดินมาตรงนี้แหละพี่ เดินมาตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าพวกมันก่อไฟอะไรกันตรงนู้นอะ อยู่แวบนึงนะ เฮ้ย ผมว่าแล้ววันนี้ ท่านฤาษีไม่อยู่นะครับ เป็นที่ที่ผมมาประจำ หายไปเลยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเจอมีทหารอยู่คนหนึ่งกำลังจะเดินตามหา หรือว่ามองจ้องจ้องมองมองผมก็เลยวิ่งออกไปจากตรงนี้ก่อนนะ ทุกคนดูมันแปลกไปหมดเลยนะ จากที่ที่มันเคยสวยงามตอนนี้เนี่ย มันเป็นทางผ่านของพวกพม่านะ เพราะอีกทางหนึ่งมันไปไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่รู้ท่านฤาษีอยู่หรือเปล่า
小乌里，
เฮ้ย
ที่ลิโม
มี ตกใจท่านฤาษี
อันนี้ เฮกมามีลีที่ยากอ
ฮะ
เดินเฮดบันนี่อันนี้เฮลีอี
เดี๋ยวผมขอกราบท่านฤาษีก่อนนะพี่ๆนะ ท่านฤาษีโผล่หลังผมตอนไหนเนี่ย
อืม哎，你去开门了。
ตอนนี้แย่กับมานี้
没，你还个嘛哩？
ได้เวลา
你黑罗呢？那你位？
อ๋อตอนนี้วิทย์เลยให้โหล
嗯，把这不让你，人家搞。
โอ้พี่พี่ไม่น่าเชื่อ
ไปนะเนี่ยจะที่ไหนลี
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีรู้ว่าผมเดินทางมา แล้วมันมีทหารพม่าตรงเมื่อกี้สี่คนนะครับท่านฤาษีบอกว่ามันเห็นผมมาแล้ว มันกำลังจะคุยกับเพื่อนเพื่อที่ให้เนียนที่สุดว่าไม่มีคนมามันรู้ว่าผมกำลังเดินมานะแสดงว่ามันน่าจะเห็นผม มันจะเดิน
ဒီလေး မကြည့်နေ
ท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีพรางตัวผมนะ ไม่ให้พวกมันเห็น นะครับ ดอกอาคาเวซี่เลยพี่ล่ะ
ဒီလေးလေးဒီလေးမကြည့်နေနေဟဲနေကမနီလေးဖူတူ
ท่านฤาษีบอกว่าผมมาผิดวันนะครับ ถ้าผมมาไวกว่านี้อีกนิดนึง ผมได้เจอกระถานพม่าแน่ๆ ท่านฤาษีบังหรือว่าพรางตัวผมไว้นะ
อืม
ท่านฤาษีบอกมันอันตรายมาก ตอนนี้กับเส้นทางแห่ง แห่งนี้นะครับท่านฤาษีบอกดอกบักกะเลสู้เกล่ปะก็อย่าแก อย่าแกขึ้นเลยอย่าละ
ဘာခရအဘူလာဒေနာအမှုလေဝရနေဒီဖရိုခုကီလီကီလီတော့တော့ခရအဘာဒေနာ
ท่านฤาษีบอกว่าผู้หญิงที่มาอยู่กับเขาน่าจะเป็นพี่นวล ตอนนี้ท่านฤาษีส่งกลับไปแล้วนะครับท่านฤาษีบอกว่ามันอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีที่นี่ แต่ว่าส่วนตัวท่านฤาษีเองเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ท่านฤาษีบอกท่านอยู่ปลอดภัยแน่นอน
လေဘူဘီตอนที่ลูบูคือ เดနာ เธอมีเป็นเฮดกี
ท่านฤาษีบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆช่วงนี้ไม่ต้องมาหาท่านที่นี่ ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อนก็ได้ถ้ามาหาท่านฤาษีบ่อยที่นี่นะครับ ผมจะพยายามไม่มานะผมเองก็คิดถึงท่านฤาษีแล้วมาวันที่ฝนตกหนักด้วยนะครับ
อย่าอุชิอุคลีเยอะ งับลอยอย่าบายเด้นะ
ท่านฤาษีบอกว่าท่านเองก็สบายดีนะ ท่านฤาษีบอกดูแลตัวเองด้วย ผมแค่วันนี้อยากจะมาหาท่านฤาษี แล้วก็อยากจะมาแบบถามไถ่ว่า เรื่องไออาจารย์ที่อยู่ในกระต๊อบอ่ะ ทำไมมันถึงเก่งขนาดนั้นท่านฤาษีรู้ไหมว่าเขานี่มีเพื่อนที่เป็นอาจารย์มีวิชาอาคมด้วยในสิ่งงานก็เพื่อนเนี่ยอาจารย์อู้เหรอเปลี่ยนสกุลเชียคือ
อืม แล้วกันนี่ เอ้ยข้าอยู่ที่จัดนะบรอ จะแค่มันอยู่ ที่เราถึงนี่แหละ อาจารย์เล่นแล้วก็มาดอกเพื่อนนี่ เนี่ยนะเพื่อนลูกคู่ว่านี่แหละเล่นที่นี่ ลูกก็มา ที่มามุเลมุนี่ แล้วที่แกตอนนี้วิ่งนี่มาที่มีนี่ตะบกาลีอยู่ผู้สาวอยู่ผู้ครูครานี่
อ๋อ ไม่เจอบ้านเลยเชชอลาที่บ้าหมอ
มาเลยที่ทอบา แล้วก็เรียนสิ แต่สารมูนี่มาบลอสา เรียนนานี่เบอร์วิโล
ท่านฤาษีบอกกับผมว่าไอ้ตาลุง ที่อยู่กับต๊อบถ้าจะไปหาตาลุงต้องไป เวลากลางวันนะเพราะว่าตาลุงนั้นอ่ะเคยคุยกับท่านฤาษีไว้ว่า ถ้ามากลางวันเนี่ยยังไงก็ปลอดภัย ยังไงก็ไม่มีสิ่งอันตราย แต่ถ้ามายามวิกาลเนี่ย ไม่รู้ตาลุงแกบอกเพราะว่ามาล่าลานแกเองกลางคืนนะ อาจจะเจออะไรแปลกๆก็ต้องรับให้ได้ ดีไม่ดีอ่ะ วันวันดีคืนดี อาจจะโดนเพื่อนเขาที่มีวิชาอาคมเล่น ก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ย ไอ้ตาลุงที่อยู่กับต๊อบอ่ะ ไม่ได้เลี้ยงไว้แค่คนเดียวแล้วนะครับตอนนี้มีทั้งปอบ มีทั้งกระหังแล้วก็มีทั้งหลายๆคนอีกที่เป็นเพื่อนเขาแต่เรามองไม่เห็นตอนนี้เริ่มออกมาให้ผมเห็นทีละคนทีละคนแล้วนะพี่ๆ
อืม ที่บ่บลอสา โอ้ยชิคลีนี่ คือกันเลยก็คือจะได้บ่ คือตัวบอกกันนี่ ดิจิเกจ้า
ท่านฤาษีบอกว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวท่านฤาษีเนี่ยจะไปเยี่ยมหาตาลุงที่กระต๊อบอีก ดีแล้วที่มา ที่วันก่อนผมไม่เป็นอะไร มันปล่อยผมไป ตาลุงแกยังนึกถึงผมนะ พี่ๆนะตาลุงที่อยู่กับต๊อบยังนึกถึงผม ว่าผมเนี่ยเคยทำดีเขา ดีนะพี่ๆนะ ไม่งั้นคืนที่ผมไปช่วยน้องพิมพ์ท่านฤาษีบอกผมอาจจะไม่ได้ออกกลับมาก็ได้
လောလောမှုကနေကနကူနေအချက်လေးမတကြီးပါလေတော့ခွာကနေလေလဲလာစကိုဟိမာခုခလချန်ဘူးနေတော့တပ်ချူကူချူဝဝနေမော
อ๋อ ก็คือท่านฤาษีบอกว่าท่านฤาษีเนี่ยเคยเตือนเรื่องลูกแก้วแล้ว ว่าถ้าเป็นไปได้อย่าไปสอบถามลูกแก้วหรือว่าอะไร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตาลุงแกได้มาจากพี่หรือน้องเขาสักคนหนึ่งอ่ะพี่ๆท่านฤาษีบอก ว่าอย่าไปยุ่งถ้าเกี่ยวกับลูกแก้วไปธรรมดากลางวันเนี่ยตาลุงแกไม่ทำอะไร แต่ไม่ต้องไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องลูกแก้วอะไรอีกตาลุงแกไม่ชอบอย่างมากตาลุงแกเห็นใจท่านฤาษีนะครับ
နလေချစ်ကြကြဂီအချစ်ကနဂီနလေဂီပါအချမနာလေဂီပါဒေနာ
ท่านฤาษีบอกว่าถ้าไปหาตาลุงดีตาลุงก็ดีด้วย ถ้าไปคิดไม่ดีกับตาลุงตาลุงแกก็จะตอบสนองสิ่งไม่ดีตอบกลับมานะครับ
လေတကဟဲကျူလောနကီတီလီကီ
ท่านฤาษีบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกทหารเนี่ยย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องมาสถานที่แห่งนี้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์เพราะว่าเส้นนี้มันจะเป็นที่ที่พวกทหารพม่ามันสานจรกันเยอะและท่านฤาษีเองท่านบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงท่านพวกมันไม่ทำอะไรท่านต่อให้เห็นหรือไม่เห็นก็ไม่ทำร้ายท่านฤาษีนะครับพี่ๆนะท่านฤาษีเตือนให้ผมกลับตอนนี้
ကီတီလီ
เดี๋ยวจะอย่างนี้แล้วว่า
အချဟဲတူလောတဲ့နာ
นี่ท่านฤาษี
อืมဝီလီဝီလီ
เดี๋ยวจะอย่างนี้แล้วว่า
မဲဒီကွိုင်ဟဲတူလော
ท่านฤาษีบอกว่าให้ผมเนี่ยรีบเดินทางกลับเพราะว่าพวกมันกำลังจะย้อนกลับมาอีกทีนะพี่ๆนะขอบคุณท่านฤาษีมากๆเลยนะครับที่เตือนผมเนี่ยหลายอย่างเลยนะแล้วก็ท่านฤาษีบอกว่าถ้าเป็นไปได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ สามอาทิตย์เนี่ยอย่ามาที่นี่มันจะมีพวกทหารพม่าสัญจรทางนี้บ่อยมากเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูทางนะนี่มันจะมีทางตรงนี้ไปนู่นด้วยนะครับพี่ๆเห็นไหมมันมันอันตรายนะพี่ๆนะท่านฤาษีบอกเดี๋ยวท่านฤาษีเนี่ยท่านฤาษีจะไปเยี่ยมหาพวกเราเองนะครับแล้วก็ท่านฤาษีเนี่ยจะไปหาตาลุงที่กระต๊อบอีกครั้งหนึ่งที่ไปคืนนั้นตาลุงแกยังเห็นใจกับท่านฤาษีนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเก่งท่านฤาษีก็ยกให้ตาลุงคนนั้นเป็นอาจารย์อาจารย์ก็ยกให้ท่านฤาษีเนี่ยเป็นอาจารย์นะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเดินทางปิดภาพด้วยท่านฤาษีนะพี่ๆนะ